สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ทำผัดเผ็ดปลานะคะอู้ค่ะ ปลาช่อนฝรั่งนะคะ คล้ายๆผัดชานะคะ ผัดกินเอง มาเด้อมากินข้าวเด้อวันนี้ พี่น้องเลย ผัดเผ็ดปลาทอดนะ คล้ายๆผัดชานะคะ ใส่ใบกะเพราแช่แข็ง เผ็ดๆ ใส่พริกไทยอ่อนด้วย ปรุงตามใจชอบ ผัดใส่ต้นอะไรฮะ กระชายอ่ะผัดใส่กระชาย พริกไทยอ่อน แล้วแต่คนใส่มะเขือพวงก็ได้โอ้ ไม่ใส่นะคะใส่ผัดง่ายๆ ใส่ใบมะกรูดโรยหน้า ก็นี่นะคะ ผัดเผ็ด โอ้ฉุน <coughs> ผัดเผ็ด สูตรโบราณ ใส่ขมิ้นด้วยนะคะ มาเด้อจ้ากินข้าววันนี้ แซ่บๆ เพื่อนบ้านเอาปลามาให้ สองตัวใหญ่มาก ข้าวเย็น แซ่บๆ ผัดฉ่า มาเด้อพี่น้องกินข้าว เสร็จแล้ว ผัดเผ็ด ใส่ใบกะเพราปลูกเอง นี่นะคะ เสร็จแล้วผัดเผ็ด กินข้าวเด้อพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อ กินข้าวเย็นด้วยกันนะคะ ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ ปิดไฟก่อน แซ่บๆ เห็นไหม เอ้ยนะ ตักใส่ชามก่อน ทำยังไงจะกินสองคนหมดเนี่ย พ่อใหญ่แกไม่ค่อยกิน ปลาไม่ชอบกิน กินแต่หมู ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ นี่นะ ผัดเผ็ดนะคะ สวัสดีนะคะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ